ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชญา พรหมมินทร์ ชั้นม ห้าทับสี่ เลขที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสัมภาษณ์คลิปเลิกเหล้าเข้าพรรษาของคุณพ่อค่ะ ค่ะ คำถามแรกนะคะก็คือรู้สึกยังไงในตอนช่วงเลิกเหล้าเข้าพรรษาเหรอคะ
ก็ช่วงแรกก็ไม่ค่อยชินนะครับ รู้สึกมันไม่ค่อยสบายตัวนะครับ มีความอยากอยู่บ้างนะครับ พอได้ แต่ว่าพอได้เห็นจดหมายของลูกสาวนะ ก็เลยนึกถึงกำลังใจในการลองเลิกเหล้าเข้าพรรษาดูครับ
ค่ะ แล้วตอนที่เขียนจดหมายไปส่งให้รู้สึกยังไงเหรอคะ
ก็ ก็เห็น เห็นถึงความเป็นห่วงของลูกสาวนะครับ ในเรื่องของการที่จะเลิกเหล้าดูนะครับ
ค่ะ แล้วกิจกรรมที่ทำร่วมกันในตอนช่วงเลิกเหล้าเข้าพรรษามีอะไรบ้างเหรอคะ
ก็ชวนกันไปทำกิจกรรมในครอบครัวกันนะครับ ไปกินข้าวกันบ้าง ออกกำลังกายกันบ้างนะครับ แล้วก็อาจจะมีดื่มนมหรือดื่มน้ำผลไม้
ค่ะ แล้วหลังจากนี้อะคะยังอยากจะกลับไปกินเหล้าหรือว่าอยากจะกลับไปทำอีกไหมคะ
ก็ในส่วนของการ การดื่มเหล้านะ ก็อาจจะมีบ้างนะครับ เป็นกิจกรรมทางสังคมนะครับ แต่ว่าก็คงไม่บ่อยนักครับ
อืม งั้นจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณ